สวัสดีค่ะ อุ๊ย เสียงสุนัขนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับ spookpuii channel เช่นเคยนะคะ แล้ววันนี้นะคะ พี่ก็อยู่ในสวนสนุกแห่งหนึ่งนะ บรรยากาศน่ากลัวมากเลย สวนสนุกแต่ไม่สนุกนะคะ โอ้ย เราไม่มีทางออกไปเลยนะคะ งานนี้เราต้องหาวิธีออกจากที่นี้ให้ได้นะคะ อุ้ย ตรงนี้เป็นปากแน่ อุ้ยบอกเลยว่าเอฟเฟกต์เขาสวยมากดูต้นไม้สิคะ โอ้โห ใบไม้ปลิว โอ้ย นี่เรานอกเรื่องแล้ว โอเคค่ะ ไปกันเลย ฉันจะต้องทำยังไงล่ะ เฮ้ย ตอนนี้เราเข้ามาในตัวสวนสนุกแล้วนะคะ เหมือนสวนสนุกร้างยังไงอย่างนั้นเลย ไม่มีใครเลยเออเสียงอะไร เหมือนเราเข้ามาก็มีเสียงหัวเราะนะคะ เอาแล้วไง เราอยู่ไม่ได้แล้วทุกคน เราต้องหนีแล้ว โห เอาเลยเหรอเนี่ย ด่านแรกเราก็เจอแบบนี้เลยเหรอ อุ๊ย เสียงกระดูกเราจะหักทุกด่านไม่ได้นะ กบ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 ไปต่อค่ะ อุ้ยลูกโป่ง จับได้ไหม จับไม่ได้เหรอ อยากจับอ่ะ อุ้ยเขาน่ากลัวมากเลย อุ้ยลูกโป่งแตก อุ้ย เสียงแบบได้ feel มากเลย อุ้ย อุ้ย ตรงข้างล่างอะเหมือนปากหนอนเลยอะเหมือนปากแบบว่า ยังไงอะสัตว์ประหลาดอะค่ะ เราต้องเดินตามท่อไปนะคะ อุ้ย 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 ทางนี้เหรอ อุ้ย ถ้าเราหล่นลงไปเจ้าหนอนกินเราแน่ อุ้ย เสียงอะไร เสียงลูกโป่งเหรอ อุ้ย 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 ไปต่อค่ะ อุ้ย น่ากลัวจริง ดีนะไม่มืด ถ้ามืดนี่น่ากลัวจัดเลย เราเจอคนค่ะ สวัสดี โอเคค่ะ ฉันไม่ฟังหรอก โอ้โห เราเจอเพื่อนด้วย อุ้ย หลายคนด้วย โอ้โห เพื่อนเยอะมากเลย ตรงนี้เป็นไฟนะคะ เราต้องรอไฟก่อนดีกว่า ไม่นั้นเราอาจจะไหม้ไปไม่ทันตั้งตัวก็ได้ โอ้เยอะมากเลย โอ้โห อุ้ย ตรงนี้มีท่อนะคะ เราก็ต้องกระโดดไปให้ได้ค่ะ โห เสียงดังมากในนี้ อึ๊บ โอ้โห กระดูกเราหักกรอบอีกแล้ว เออ จบจากเกมนี้ไปกระดูกเราคงเหลือไม่ครบค่ะ โห เสียงเครื่องจักรน่ากลัวมากเลย อะไรเนี่ย คือแบบว่าพื้นที่ตรงนี้พังเหรอ แล้วข้างในเป็นเครื่องจักรหมดเลยอ่ะ เหมือนเป็นโรงงานเถื่อนเลย โอ้มีมือออกมานะคะ เราต้องหลบมือนะคะ ไม่นั้นเราหล่นแน่ อุ้ยเกือบแน่ วิดหน้า วิดหน้าเราไปนิดเดียวเอง โอ้เสียงเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆนะคะ ตรงนี้เป็นท่ออึ๊บ กระโดดไปค่ะ โอ้สูงมากแล้วข้างล่างก็ไม่รู้นะคะว่าเป็นอะไร ชึบเฮ้ยตอนนี้เราผ่านแล้วฮะนี่เราต้องปีนขึ้นไปข้างบนเลยเนี่ย เอาจริงดิโอ้โห ฉันจะตกหล่นมาแล้วตายก่อนไหมเนี่ยโอ้เพื่อนตกไปแล้วหนึ่งนะคะเพื่อนสู้ๆตามมาให้ทันแล้วเพื่อน เมื่อนั้นเราอาจจะ โดนขังในนี้ตลอดชีวิตเลยก็ได้นะ เราไม่อยากโดนขังนะเพื่อน เราต้องรอดไปด้วยกันโอ้ยเราพูดมากเกินไปแล้วเดี๋ยวเราจะตกแล้ว อุ้ย อึ๊บอุ้ยเกือบเกือบพลาดตกนะคะอุ้ยโอเคค่ะค่อยๆเดินไปค่ะเราต้องไป save จุดด้านหน้านี่แน่เลยชุบโอ้นั่นไง โอ้ท่อทำไมมันเล็กลงเรื่อยๆล่ะ อุ้ยค่อยๆเดินไปนะคะเมื่อนั้นเราจะหล่นลงไปนะคะ หล่นลงไปนี่ตายเลยนะคะ ใช่ค่ะ หล่นไปแล้วต้องตาย ชุบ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 เพื่อนเพื่อนค่อยๆเดินไปเร็วเพื่อนไม่ต้องกดดันนะเราไม่กดดันเธอหรอกเพื่อน เราไม่กดดันเธอหรอก <laughs> จริงๆเราไม่กดดันเธอ โอเคค่ะเย้ในที่สุดเราก็ผ่านตรงนั้นมาได้แล้วนะคะเราไปกันเลยดีกว่าชึบ โอ้ นี่แน่ใจนะเป็นสวนสนุกอะ ไปไปเลยไปเลยไปเลย เรารอก่อนนะคะ ชึบโอ้แล้วเราก็ต้องรอทุกอันนะคะเพราะพี่ไม่กล้าเสี่ยงค่ะกลัวตายค่ะไปกันต่อเลยค่ะโหเสียงดังมากในนี้ ไปเลยไปเลย ชุบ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 ปีนขึ้นไปเลยโอ้ข้างบนจะเป็นอะไรนะอุ้ยเห็นดวงดาวด้วยนะคะชุบโอ้ตรงนี้ โอ้เราต้องปีนตรงนี้ไว้ใช่ไหมเอาแล้วไงมันต้องมีอะไรเกิดขึ้นแน่ๆนั่นแล้วไงคะเห็นไหม โอ้ยอย่าอย่าทำฉัน ฉันจะขึ้นชิงช้าอย่าทำฉันโอ้ยชิงช้ายังไม่มาเลยโอ้ยชิงช้าเหมือนมาช้าเกินไปอ่ะเราต้องให้ตรงจังหวะนะคะเหมือนจะเป็นเช่นนั้นเลยเห็นไหมแต่เราก็ต้องวิ่งหนีเรื่อยๆหรอเราจะรอดไหมเนี่ยทุกคนพี่จะรอดไหมเอาเพื่อนไปแล้วหรอเพื่อนรอดไปแล้วหรอโอ้ยชิงช้ารบกวนมาตรงจังหวะฉันหน่อยได้ไหมฉันจะโดนฆ่าอยู่แล้ว อุ้ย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  อะไรเนี่ย คือ คือว่าฉันตายได้ยังไงฉันตายได้อย่างไร เอาแล้วไง ชึบมาแล้วใช่ไหมฉันจะหลอกล่อแกให้เดินไปไกลๆเลย เดินไปไกลๆเดินไปไกลๆแต่เหมือนฉันจะอยู่ใกล้แกขึ้นเรื่อยๆแล้วอย่า อย่าทำฉันดูถือมีดดิน่ากลัวมากเลยโอ้ยชิงช้ามาตรงจังหวะหน่อยได้ไหมขอร้องเลย ฉันมีร้อยชีวิตฉันก็ โอ้ยอย่าอุ้ยเหมือนเหมือนระยะเวลาเราล่นไส้ขึ้นเรื่อยๆค่ะเหมือนช่วงที่เราเลี้ยวอะอุ้ยเหมือนเราจะโดนจับตัวแล้วอะโอ้ย ถ้าเราเลี้ยวเนี่ยคือแบบเราโดนจับอีกทีแน่เลยเอาแล้วไงทุกคนโอ้ยากมากเลย ยากมากเริ่มมองไม่เห็นอะไรแล้วนะคะชุบชุบชุบอุ้ยไปไปเย้เฮ้ยฉันต้องหนีแกฉันต้องหนีเย้ ตามฉันมาให้ได้สิจ๊ะ โอเค ตอนนี้เราก็ชนะแล้วนะคะ ไม่ใช่ชนะสิ เราหนีรอดมาได้แล้วเฉยๆ หนทางอีกยาวไกล ไปกันต่อเลยค่ะ โอ้ยช้ามาก นี่ให้ฉันชมวิวเหรอ โอเค ฉันสมควรที่จะชมวิวนะแทนแทนตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะคะ โอ้โห ใครมันทำทางอย่างเงี้ยเนี่ย เราจะเดินได้ยังไงเนี่ย โอ้โห แหกกฎฟิสิกส์มากเลย <laughs> ไปกันต่อค่ะ ไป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 โอ้ลูกโป่งอีกแล้วเหรอ เขาทำเสียงเอฟเฟกต์ลูกโป่งแบบได้ดีมากเลยนะคะ พี่ชอบมากเลย อึ๊บอึ๊บอึ๊บไปไปต่อค่ะ ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป โอ้ยฉันไม่สนใจเธอหรอก ฉันจะมาเล่นเครื่องเล่น โอ้โห ไปเลยพร้อมแล้ว ไป โอ้ย เสียงแสบแก้วหูมาก โอ้โห เสียงหัวเราะยังไม่น่ากลัวเท่าเสียงแบบยังไงอะเครื่องอะแบบ สีกันเลยแบบโอ้โหแสบแก้วหูมากเลยแล้วพี่ใส่หูฟังด้วยแบบเต็มสองหูค่ะ โอเค ไปต่อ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 โอ้โหตะปูใครใครมันพิเรนเอาประตูประอุ้ย ประตูเฉยเลยตะปูโอเค ใครมันพิเรนเอาตะปูมาไว้อย่างนี้เนี่ย เราต้องใจเย็นๆนะคะมันนั้นเราจะตายแบบเมื่อกี้นะคะชึบรอให้มาก่อนชึบโอ้รีบวิ่งไป go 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 โอ้โห นี่มันไม่น่าใช่สวนสนุกนะคะ มันน่าจะเป็นที่ทรมานเราสักอย่างเนี่ยแหละค่ะไปกันเลยโอ้โหนั่นไงคะ ชุบโห โอ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ยรอดไหมเนี่ยเราอ้ายใครปิดไฟไม่มีใครปิดหรอกฉันหล่น ไม่มีใครปิดนะฉันหล่นลงไปเองนั่นแหละ ชุบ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  อีกทีนะโอ้โหใช้สมาธิมากกลัวหล่นอะ โอเคค่ะอุ้ยตอนนี้เหมือนเราก็ผ่านมาแบบว่าเกือบครึ่งทางแล้วใช่ไหมฉันไม่สนใจเธอหรอกฉันจะเข้าไปแล้ว เข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลยชึบ โหหัวเราะหัวเราะทุกด่านจริงๆอ่ะมันไม่ตลกนะโอ้ยโอ้ยเกือบหล่นในเราอึ๊บโอ้ยอึ๊บ อึ๊บ ว้าย ตกตะลึงมันไม่ได้ตะลึงหรอก ฉันตกเพราะฉันกดกระโดดไม่ติดนี่แหละ เอาไปค่ะใจเย็นๆนะคะใจเย็นๆนะใจเย็นนะเราอ่ะใจเย็นนะตัวพี่อ่ะ อึ๊บโห เยอะนะ กระโดดเยอะไปไหนโอ้เสียงดังมาก อยู่อยู่ดีๆเราก็มาอยู่ในแบบว่าเขาลาวาอะไรประมาณเนี้ย อยู่ในกลางแบบภูเขาไฟ โอ๊ยไอ้กดกระโดดไม่ติดเข้าไปในกองร้อยฉันไม่ได้เข้าไปในกองร้อยเราจะเข้าไปในกองไฟนะคะโอ้ยเหมือนเหมือนท่าดีทีเหลวพี่อะ แบบตอนแรกมันก็มันก็ดีอยู่นะ โอ้แล้วก็ลืมกดกระโดดอะ ไปกดกระโดดให้ติดโอ้โหอึ๊บโห อึ๊บโหไม่น่าเหมือนไปได้นะคะแต่ก็ไปได้ อึ๊บโอ้โหโอ้โหอึ๊บอึ๊บ อึ๊บ อึ๊บอ้าย โอ้ยเกลียดการตกแบบนี้ที่สุดเลยอะคือมันแบบว่า เออ อึ๊บโอ้ย ตกตะลึง มันไม่ได้ตกตะลึงนะตกแล้วตายเนี่ยชึบอึ๊บ อึ๊บ อึ๊บโอ้โหยังไม่หมดอีกเหรอ โห ยากพอสมควรเลยนะอ้าวเราเจอเพื่อนนะคะโหไปกันเลย ชุบโอ้วิ่งเร็วใช่ไหมวิ่งเร็ววิ่งเร็วต้องมีสติอุ้ยเหมือนเราติดติดอะไรอยู่เลยเมื่อกี้นั่นนะแต่เราก็รอดมาได้นะคะโอ้ยอย่าแหลกอย่าแหลกสิจ้าเธอจ๋า ไปต่อค่ะไปต่ออึ๊บโอ้โหเพื่อนตกไปแล้วหนึ่งนะ เราจะไม่ตกนะเราจะไม่ตกนะจ๊ะอึ๊บโอ้ยอึ๊บเฮ้ย อีกนิดเดียว เย่อ้าวยังไม่ save อีกเหรอ โอ้ยังไม่หมดนะคะ ยังไม่หมด โอ้ยอึ๊บโหยากมากเลยนะโห เอาไง โอ้ โอเคค่ะโห ยากพอสมควรนะคะอุ้ยแต่ชอบสีท้องฟ้ามากเลยอะสวยอะ ออกแนวโรคจิตไหมเราเนี่ยสวยจริงๆนะคะ ตรงนี้น่าจะเป็นอะไร โหน่าจะเป็นกระโดดนะคะประมาณนี้ต้องซูมไกลๆเลยโอ้ยไกลเกินไปไหมเนี่ยพอคุณชุบชุบชุบว้าวอ่าไกลอีกนิดหน่อยแล้วกันชุบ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 โอ้โหต้องกดแบบกระโดดรัวๆเลยนะเออโอ้โห ใครมันคิดค้นการสร้างด่านนี้ฮะ อย่าให้ฉันรู้นะโอ้ยเกือบตายเกือบตายอย่าบังฉันสิอย่าบังฉันสิเดี๋ยวฉันจะตายนะพ่อคุณ โอเคโอเค อึ๊บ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 โห ยากจริงนะยากยากมาก ปุ๊บอีกนิดเดียวอีกนิดอ้ายขอขออยู่ตรงนี้แล้วกันโอ้ยโอ้ยเกือบตกลงไปเลย โหกระโดดกระโดดไม่ค่อยติดเลยอะ อุ๊บโห โห ยากมากเลยนะคะ โห โหแล้วแบบยาวไกลด้วยอ่ะทุกคน หืมอ๋อหมดยังหมดแล้วใช่ไหมต้องกระโดดตรงนี้ใช่ไหมขึ้นไปนะขึ้นไป เย้ ทุกคนพี่ผ่านมาแล้วซูมหน่อยโอ้โหเหมือนไอ้สีเหลืองๆนี่ใช่เลย โอ้ย ฉัน save ยังอ่ะฉัน save ยังให้ตัวเองสูง เอาฉัน save แล้วฉัน save แล้วใช่ไหมให้ฉันไปกระโดดตรงนั้นอีกฉันออกเลยนะ ฉันตายอะไรซุ่มซ่ามเนี่ยอืมออกไปข้างนอกนั่นเฮ้ย อะไรเนี่ยเหมือนท่าดีทีเหลวนะพี่เนี่ย โอ้ยโอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นลูกอึ๊บเดี๋ยวเลยเดี๋ยวเลยเดี๋ยวเลยอ้า โอ้ย หงุดหงิดตัวเองมากเลยอ่ะคือแบบมันเร็วมากจริงๆนะเราเราเหมือนต้องคอยยั้งความเร็วค่ะ อุ้ยเนี่ย เหมือนต้องคอยโอ้ย โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยทุกคนทุกคน โอ้ย เย้โอ้ ยากเกินนุ้ยตอนนี้เหมือนเรา เหมือนเราอยู่ตรงไหนสักแห่งเนี่ยแหละค่ะ เหมือนกับต่อทางที่เขาเข้ามาคล้ายๆค่ะไม่ใช่ไม่ใช่เหมือนค่ะโอเค เข้าไปในปากเลยเออ โอ้ยฉันมาเจอด่านกระโดดพวกนี้อีกแล้วด้วยเนี่ยเออ ตายไปซะ ตายไปซะฉันเนี่ย อึ๊บโอ้โห โอ้โหยากนะ ยากพอสมควรเลยนะ โอ้โหเหมือนเล็กเหมือนเล็กลงเล็กลงด้วยอ่ะ เฮ้ยเหมือนซูมไกลขึ้นน่ะ โอ้โห โอ้โห ระยะทางไม่ใช่เล่นๆเลยนะ โอ้โห อืมอีกนิดเดียวนะทุกคนอีกนิดเดียวซูมก่อน อึ๊บเย้ โอ้ยกับดักกับดักโอ้ยได้อยู่ได้อยู่นะคะกับดัก ไม่ได้น่ายากอะไรเกินขนาดนั้น เราแค่เดินหลบเท่านั้นเอง เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม อ่า ชุม โอ้ เหมือนว่า เราต้องหลบไอ้พวกนี้ใช่ไหม โอ้ย โอ้ โหยากพอสมควรนะคะ โอ้โห นี่มันไม่น่าใช่สวนสนุกแล้วนะ โอ้โห ขอซูมใกล้ๆหน่อยนะคะ ชึบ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 กระโดดกระโดดไปกระโดดไปกระโดดไปโอ้ยโหดูดิเหมือนเราอยู่บนโอ้ยเราเกือบค่ะเกือบเกือบเกือบเฮ้ยรอดไหมรอดไหมโอ้ยรอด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 โอ้ยไม่ลงมาเรา ฉันจะได้มองกะระยะถูกโอเคโอเคระยะประมาณนี้เด้อ ชึบชึบกระโดดไปโอ้โห เย่เย่เย่ในที่สุดเราก็ผ่านมาได้แล้วนะคะ ต่อไปล่ะ เฮ้ยตรงนี้คืออะไรเอ่ย ชึบชึบชึบ โอ้นั่งรถไฟไปนะคะโอ้ยไงอย่างอย่างนี้เราต้องซูมเป็นอีกมุมมองหนึ่ง จึ๊ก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  โอ้ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว โอ้ โอ้ แทนแทนแทนโอ้อะไรเนี่ย <laughs> ทำไมฉันอยู่สภาพอย่างนี้ล่ะ เหมือนเราตกมาจากตรงไหนสักที่นี่แหละโหซูมซูมไกลได้แค่ไหน ซูมไกลได้แค่ไหนแค่นี้เองเหรอ โหนี่คือเราเราชนะแล้วนะคะทุกคน แล้วเราจะกลับบ้านยังไงล่ะ นี่คืออะไร เหมือนเราได้สเก็ตบอร์ดตรงนั้นไหมโอ้เราจบแล้วนะ โอ้ทุกคนพี่จบแล้ว โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ พี่คงต้องลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ ถ้าใครชอบนะคะ เกี่ยวกับเกมแนว obby นะคะ หรือแนว parkour อย่าลืมกดติดตามพี่นะจะได้ไม่พลาดเกมใหม่ๆ อะไรประมาณนี้ค่ะ โอ้ยขอติดสำหรับวันนี้พี่ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ